สวัสดีครับ และนี่คือคลิปขายของ Browny Wash คืออะไร Browny Wash คือแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก หรือว่าเมื่อก่อนก็คือแฟรนไชส์ร้านซักผ้าหยอดเหรียญเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงครับ Browny เรานำธุรกิจด้วย branding ครับ เพราะเราเข้าใจทั้งนักลงทุนผู้ใช้งานว่าต้องการอะไร ธุรกิจ Browny Wash เราถึงตอบโจทย์ทั้งนักลงทุนและผู้ใช้งานทุกๆคนครับ Browny แบรนด์อันดับหนึ่งในใจคนซักผ้าครับ ใครที่เหมาะกับธุรกิจ Browny Wash บ้าง จริงๆ แล้วใครๆ ก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก Browny ได้ครับ ขอเพียงแค่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำธุรกิจส่วนที่เหลือ Browny เรามีทีมงานและผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้ความช่วยเหลือครับ ส่วนใครยังไม่มั่นใจ ภายแคตตาล็อก Browny มีแบบประเมินความพร้อมของแฟรนไชส์ซีสามารถไปลองดูกันได้ครับ ค่าใช้จ่ายในการเริ่มต้นลงทุนแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก Browny แบ่งออกเป็น 2 ส่วนครับ ส่วนแรกคือค่าใช้จ่ายในการเตรียมพื้นที่เตรียมอาคาร แฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก Browny ไม่รวมปูพื้นกระเบื้องฝ้าเพดานกันสาดและเมนเบรกเกอร์ไฟฟ้าครับ ส่วนที่ 2 แฟรนไชส์ร้านสะดวกซักครับ Browny เริ่มต้นเพียง 1,900,000 บาท ครบจบงานระบบและการตกแต่งพร้อมติดตั้ง พร้อมเปิดร้านกำเงินมาตัดริบบิ้นเปิดร้านได้เลย ค่าใช้จ่ายในการดูแลของกันและกันเนี่ยนะครับ Browny เราจะมีโปรแกรมที่เรียกว่า BSI หรือ Browny Service Inclusive คิดค่าบริการเป็นรายเดือนเริ่มต้นตั้งแต่ปีที่ 2 เป็นต้นไป ตรงนี้เราจะรวมการดูแลเครื่องจักร การดูแลการตลาด การดูแลลูกค้าและ call center ให้รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่พนักงานขาย Browny ทุกคนครับ ต้นทุนและผลตอบแทนของร้านสะดวกซักใช่ไหมครับเราเริ่มจากต้นทุนกันดีกว่านะครับ ปัจจัยต้นทุนหลักๆของร้านสะดวกซักเนี่ยมาจากไม่กี่ปัจจัยครับ อย่างแรกคือถ้าคุณต้องเช่าที่แน่นอนว่าค่าเช่าที่คือต้นทุนหลักของคุณ ส่วนการ operate ร้านนะครับก็จะมีค่าน้ำค่าไฟฟ้าและก็ค่าแก๊สครับ ตัวอย่างเช่นสาขาสุขสวัสดิ์30 ที่เราอยู่กันตอนนี้เนี่ยจะมีค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าอินเทอร์เน็ตเบ็ดเตล็ดและก็ที่สำคัญก็คือค่าจ้างแม่บ้านเพื่อมาบริการลูกค้าครับกำไรก็จะมาจากการซักผ้าการอบผ้า และอีกนิดหน่อยที่มาจากการขายน้ำยาปรับผ้านุ่มและน้ำยาผ้าครับ โดยส่วนมากหากมีลูกค้ามาใช้อยู่ประมาณ 60 ตะกร้าต่อวัน เรานับว่าซักและอบเป็น 1 ตะกร้าแล้วกันนะครับกำไรของคุณคร่าวๆเดือนหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสักแสนกว่าบาท แสดงว่าอัตราคืนทุนของคุณสมมุติว่าลงทุนประมาณ2,500,000 บาท อัตราการคืนทุนอาจจะอยู่ประมาณสัก2 ปี 8 เดือนประมาณนี้ครับ แน่นอนครับหลังจากที่ตกลงทำสัญญาเตรียมพร้อมที่จะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก Browny แล้วขออนุญาตเรียกว่าแฟรนไชส์ซีละกัน Browny เองเราก็จะมีคลาสเรียนสำหรับแฟรนไชส์ซีเรียกว่า Browny Academy ครับโดยคร่าวๆก่อนจะเปิดร้านเราจะมี 2 คลาสเรียนครับคลาสเรียนแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างร้านเบื้องต้นการดูแลร้านเบื้องต้นคลาสเรียนที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับการดูแลเครื่องจักรการบริหารจัดการภายในร้านการทำบัญชีหรือเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับตัวร้านครับและในระหว่างทางที่เราดำเนินธุรกิจร่วมกันเราก็จะมี Browny Academy คลาสพิเศษครับสำหรับให้แฟรนไชส์ซีที่ประสบความสำเร็จมีการ ramp up ของรายได้เนี่ยมาแชร์ประสบการณ์หรือจัดคลาสพิเศษในการดูแลเป็นเฉพาะเจาะจงบางเรื่อง นะครับเพื่อให้แฟรนไชส์ซีสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่นครับรับรองว่า Browny ดูแลตลอดอายุสัญญาไม่หายไปไหนแน่นอนครับ ระบบจัดการหลังบ้านของ Browny Wash ครับเตรียมพร้อมสำหรับนักลงทุนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถดูหลังร้านได้ครับผ่านระบบออนไลน์ที่เรียกว่า Browny Hub ซึ่งตัวนี้ตัวนักลงทุนเองจะสามารถเห็นรายได้ตามช่วงเวลาแยกจำนวนเครื่องแยกประเภทเครื่องได้ครับจะทำให้นักลงทุนสามารถวิเคราะห์รายรับรายได้ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของการตลาดได้ตรงจุดอย่างทันท่วงทีครับนอกจากนั้น Browny ยังมี Franchisee Coordinator ทำหน้าที่คอยพูดคุยอยู่เป็นเพื่อนกับนักลงทุนตลอดระยะเวลาที่อยู่กับ Browny ครับรับรองว่านักลงทุนอุ่นใจหายห่วงแน่นอนครับ แน่นอนครับที่ Browny มีกิจกรรมการตลาดจาก Browny BSI เข้าใจผู้ใช้อุ่นใจเจ้าของร้านครับ Master Campaign จาก BSI จะคอยสนับสนุนกิจกรรมตลอดทั้งปีครับ เปิดร้านสะดวกซัก Browny ไม่มีข้อจำกัดใดๆครับเพียงแต่ว่าร้านสะดวกซัก Browny เราเนี่ยจะไม่ให้ร้าน Browny 1กับร้าน Browny 2อยู่ใกล้กันในรัศมี 1 กิโลเมตรนะครับหากท่านใดสนใจแล้วยังไม่แน่ใจปรึกษากับทีมงาน Browny ได้ทุกท่านครับ หากคุณสนใจลงทุนร้านสะดวกซัก Browny แต่ยังไม่มีทำเลปรึกษา Browny ได้เลยครับ Browny Wash ของเรามี location partner พร้อมทำเลทองอีกมากมาย เพราะ Browny Wash มาพร้อมกับโทนี่แพทริกโรงงานผลิตเครื่องจักรมาเอง เพราะ Browny Wash มีแอปพลิเคชันที่ดีที่สุด และเพราะ Browny Wash มีบริการหลังการขายที่ไว้ใจได้ คิดถึงธุรกิจร้านสะดวกซักคิดถึง Browny Wash ที่หนึ่งในใจคนซักผ้า